นะคะทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมานั้นทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่ามีปัญหาเรื่องของความมั่นคงนะคะความไม่สงบเรียบร้อยแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของนะคะแพทย์พยาบาลที่ไม่เพียงพอนะคะต่อความต้องการของคนในพื้นที่วันนี้มีข่าวดีจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะที่สามารถผลิตแพทย์พยาบาลได้สำเร็จแล้วก็ส่งลงปฏิบัติงานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เรียบร้อยแล้วคุณจงรักพราสายอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ก็บอกว่าได้เปิดการเรียนการสอนมา9ปีแล้วสำหรับมหาวิทยาลัยแห่งนี้วัตถุประสงค์หลักก็คือเอาเยาวชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแหละค่ะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยใกล้บ้านก็เปิดสอนอยู่7คณะด้วยกันนะคะก็มีคณะแพทยศาสตร์ด้วยคณะพยาบาลศาสตร์ด้วยรวมถึงเกษตรศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วก็อื่นๆนะคะแต่ปัจจุบันนั้นได้มีการผลิตนักศึกษาแพทย์พยาบาล100คนบรรจุเข้าทำงานที่โรงพยาบาลนราธิวาสโรงพยาบาลปัตตานีโรงพยาบาลยะลาค่ะเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ก็บอกว่าน้องๆเหล่านี้นะคะได้ออกไปทำงานรับใช้คนในพื้นที่ประชาชนในพื้นที่แล้วก็คุณภาพนั้นไม่ด้อยไปกว่านะคะมหาวิทยาลัยอื่นๆของประเทศค่ะ
ครับ นะครับไป